สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับป้อมซ่าเช่นเคยค่ะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะตอนเช้าก็คือเพิ่ง เพิ่งจะเริ่มมีแดดตอนบ่ายๆแต่ก็เหมือนยังมี ยังมีละอองฝนอยู่เนาะก็ป้อมซ่าจะไม่ออกไปทำสวนวันนี้นะคะก็เลยจะมาดูแลดอกไม้ในบ้านวันนี้ดอกไม้ที่ป้อมซ่าจะดูแลก็คือ นี่ น้อง เอ่อเงินไหลมาด่างเนาะเขาเริ่มจะยาวเดี๋ยวป้อมซ่าจะทำการขยายพันธุ์น้องเขาเนาะเพราะว่า เราก็จะได้หลายต้นเพิ่มขึ้นเนาะป้อมซ่าก็จะขยายพันธุ์ด้วย สองวิธีก็คืออันนี้เราเราเราจะทำการทดลองเนาะระหว่างเราจะ แช่ใน ขวดน้ำให้เขาเกิดรากนะคะกับการอีกวิธีหนึ่งก็คือจะใส่ตัวมอสลงไปเนาะคือปักชำสองวิธีเพื่อจะดูว่าอันไหนรากมันจะเดินเร็วเร็วกว่ากันเนาะก็ไอตัวที่จะใส่มอสป้อมซ่าก็จะใช้เป็น พลาสติกของมะเขือเทศเนาะ มันจะมีกล่องพลาสติกของมะเขือเทศเราจะใส่ตัวมอสแล้วก็ชำตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือใส่โหลแก้วแช่น้ำไว้เนาะก็ ลักษณะของเขาน่าจะ น่าจะไม่ยากในการชำนะคะแต่ป้อมซ่าก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นด่างเนาะมันก็คล้ายๆกับเหมือนพวกเอ่อ เหมือนพวกเอ่อพลูด่างพวกอะไรที่เป็นไม้เลื้อยเนาะรากเขาก็จะเริ่มออกตามข้อ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นก็จะมีตามข้อมานิดนึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะทำการตัดนับดูแล้วน่าจะได้ประมาณหกต้นค่ะเพื่อนๆป้อมซ่าก็จะ ลอง ลองดูนะ ว่าอัตราการงอกของเขามันจะได้ทุกต้นไหม ก็เดี๋ยวเราไอ้ส่วนที่เราจะทำการใส่มอสเนี่ยเดี๋ยวป้อมซ่าจะทำการอบเขาแต่ส่วนที่ใส่น้ำก็คือวางไว้ก็รอดูจนกว่ารากเขาจะงอกป้อมซ่าก็มีอุปกรณ์ไม่เยอะเนาะก็มีแก้วมีมอสมี โหลน้ำที่จะแช่รากเขาไว้นะคะ ก็การตัดชำเนาะก็เหมือนพลูด่างทั่วไปค่ะเพื่อนๆก็ป้อมซ่าก็จะตัดใต้ข้อนี้ลงมาเนาะเพราะรากเขาจะอยู่ตรงนี้ รากเขาจะอยู่ประมาณนี้ก็ได้ เอาเอาเฉพาะกิ่งตาเอาใบเดียวเนาะป้อมซ่าจะไม่เอาสองใบเอาใบเดียวมันก็จะได้เท่ากับหกต้นนับรวมๆแล้วจะประมาณหกต้น ก็เดี๋ยวตัด ตัดข้างล่างเลยนะคะ เขาก็จะได้มีการแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่ ป้อมซ่าตัดเอา ป้ายยังติดอยู่ <laughs> ตัดแล้วก็จะได้ต้นอย่างนี้นะคะ ต้นเขาก็จะสั้นลงแต่เหมือนเขาจะมีหน่อแตกมาแล้วนะ เหมือนเขาจะมีหน่ออ๋อเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวไม้ค้ำเสียบ นี่ เขาจะมี เขาจะมีหน่อตัวนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่ หน่อขึ้นมาเกิดมาหน่อหนึ่งละ ก็ไม่เป็นไรรอดูนะคะว่าเขาจะอะไรยังไง อ่า แล้วการขยายพันธุ์ของเราอ่ะ เนาะป้อมซ่านับไว้เนาะหนึ่งข้อต่อหนึ่งข้อต่อหนึ่งต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้ค่ะอันนี้เขายังใบนี้เขายังไม่คลี่ดีเนาะ แต่ว่าใบเนี้ยคลี่แต่ใบล่างเนี่ยไม่คลี่ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะเอายังไงกับไอ้ส่วนยอดนี้นะคะอาจจะได้หลาย หลายข้อหรือว่าจะเอาแบบ แค่ข้อนี้ข้อเดียวให้น้องเขาคลี่ก่อนโอเคป้อมซ่าก็จะตัดอย่างนี้นะคะเพื่อน เห็นไหมคะตัดอย่างนี้เลย หนึ่ง อันนี้ก็ สอง นะคะ สาม นี่ สี่ ห้า เดี๋ยวนี้ป้อมซ่าไม่แน่ใจว่าจะอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนเพราะใบใบใบนี้เขายังไม่คลี่ดีแต่ว่าใบถัดมานี่ดันคลี่ดันคลี่ออกมาแล้วนะคะก็ ด่าง ด่างเนาะก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าตัวนี้จะเอายังไง ก็ป้อมซ่าจะแช่น้ำนะคะ นี่เราแช่น้ำลงไป ใบเขาก็จะอยู่อย่างนี้เดี๋ยวป้อมซ่าขอเอาน้ำออกอีกก่อนเนาะ น้ำมันค่อนข้างจะเยอะไปเอาไม่เป็นไรใส่ใส่โหลเล็กนี่ก็ได้ นี่แช่ไว้ น่าจะลักษณะคล้ายๆกับพลูด่างเนาะ ที่เราแช่ แช่ล่อรากเหมือนกัน ส่วน ป้อมซ่าคิดว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่แยกดีกว่าเนาะ หรือเพื่อนๆว่ายังไงอะไรยังไงหรือว่าเราจะแยก แต่ใบนี้ป้อมซ่าไม่แน่ใจเพราะมันไม่คลี่เนาะกลัวแบบว่าน้องเขาเสียหาย เพราะว่าราคาของเงินไหลมาด่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าเราทำได้สำเร็จทุกต้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเงินถ้าเราจะขายเนาะ แต่ ถ้าเราจะไม่ขายก็คือถ้าไม่ซีเรียสก็คือไม่เป็นไรถ้าน้องเขาเสียก็คือ ไม่ซีเรียสเนาะ เดี๋ยวอีก สองกิ่งนี้เดี๋ยวป้อมซ่าจะ ชำใส่ตัวมอสเนาะ ตัวมอสก็นี้นะคะ ก็เดี๋ยวไอตัวสองตัวนี้เราจะอบน้ำ เอ้ยไม่ใช่อบน้ำจะอบใส่ จะทำการอบไว้ เพื่อกันไม่ให้เขาคายน้ำเยอะจนเกินไป ตัวมอสนี่ป้อมป้อมซ่าแช่น้ำมาแล้วนะคะ แช่น้ำให้เขาชุ่มมาแล้วเนาะ แล้วก็ ข้างล่างนี่มันน่าจะเห็นอ่า เอ่อข้างล่างนี่เป็นใสเนาะมันน่าจะเห็นอ่ารากที่แบบว่าเวลาเขางอกขึ้นมาก็น่าจะเห็นได้ง่ายเนาะ ก็นี่ได้แล้วค่ะ ต้นหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คือ อีกใบหนึ่งก็คือป้อมซ่าก็ทำการเอามอสลงไปก่อนเนาะ ไปวางรองพื้นเขาก่อน แล้วก็เอาน้อง เงินไหลมาเราวางลงไป แล้วก็กบด้วย มอสอีกทีหนึ่งต้องกบให้เขา ปิดรากของเขาไว้นะปิดตรงข้อตาที่รากเขาจะเกิดนะคะเพราะไม่งั้นรากเขาจะไม่เดินเนาะ การซื้อดอกไม้มาแพงข้อเสียก็คือมันถ้ามันไม่รอดก็เสียดายตังค์เนาะแต่ถ้าบางคนไม่มายก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าได้อ่า อ่าได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็นี่นะคะ เราเอาไว้สองต้น ไอ้ ป้อมซ่าจะเอายังไงดีเนาะกับกิ่งนี้ หรือว่าจะแช่ แช่ไว้เลยดีกว่าค่ะป้อมซ่าแช่ไว้เลยเนาะจะได้ประมาณหนึ่ง สี่จะได้ประมาณหกนะคะ ตัดข้อสามเนาะสีสวยมากค่ะเพื่อนๆ ดูตัวนี้เลย ด่างครึ่งเลย ตัดข้อสาม แล้วก็ชำมอสสอง ตัดข้อสี่ นี่เราก็ไปวางไว้นะคะก็มาลองเช็คดูอีกประมาณ สิบหรือยี่สิบวันว่ารากเขาจะเกิดไหมคลิปนี้ป้อมซ่าก็มามาแยกต้นเงินไหลมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะแล้วก็เดี๋ยวประมาณยี่สิบวันเดี๋ยวป้อมซ่าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูว่ารากของน้องเขางอกดีไหมจะจะอยู่หรือจะไปเนาะ อันนั้นอีกสำคัญอีกอีกข้อนึงจะอยู่หรือจะไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะบางทีมันก็บอกไม่ได้นะคะการปักชำเราก็คิดว่าปักชำตามวิธีที่ทุกคนทำทั่วไปแต่พอเข้าจริงๆก็บางทีอาจจะไม่รอดก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครอยาก สร้างรายได้เนาะก็ลองไปซื้อหามาดูแล้วลองปักชำมันก็จะอาจจะเป็นรายได้ให้กับเพื่อนๆได้เนาะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ